ครับ สวัสดีครับ อาคมนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วซัมมิทฮอนด้ายูทคาร์สาขาพัฒนาการนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำให้ลูกค้านะครับพามาชม Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดห้า Hybrid นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Hybrid นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ เป็นเจ้าของมือเดียวเลยนะครับ เป็นรถสีบรอนซ์เงินครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากครับคันนี้นะครับ ดูยางกันนะครับ ยางเป็นขอบ สิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ปีนี้เลยนะครับ ยางต้นปีนะครับ การขัดเคลือบสีรอบคันแล้วนะครับ ลูกค้า สวยเลยครับคันนี้ตัว หนึ่งจุดห้า Hybrid รุ่นนี้นะครับ รองรับถึง อี ยี่สิบ แล้วนะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อียี่สิบเซ็นเซอร์หลัง
มาพร้อมนะครับ
สอง จุดนะครับ ลูกค้ามาพร้อมกล้องถอยหลังแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดมองหา Honda นะครับ ประหยัดน้ำมันเล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับ มาดูห้องสัมภาระท้ายนะครับ ภายในกว้างนะครับ ตัวนี้เก็บของได้เยอะอยู่นะครับ ลูกค้ามาชมภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ ลูกค้า ภายในสะอาดเลยนะครับ ลูกค้า เบาะไม่มีรอยด้านหน้านะครับ
มาชมขาดนะครับ
เบาะคนขับนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยครบเลยนะครับ มาพร้อม cruise control แล้วนะครับ ลูกค้า นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมระบบ push start เดี๋ยวมาชมเลขไมล์ครับ
ครับแล้วนะครับ
เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง กิโลนะครับ ถือว่าไมล์ไม่เยอะเลยนะครับ ครับ เวลาใส่เกียร์ถอยนะครับ จะมีกล้องถอยหลังให้นะครับ ลูกค้าครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ลูกค้าครับ มาพร้อมระบบ push start แล้วนะครับ ฟังก์ชันครบเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตัวนี้นะครับ
ครับ
ลูกค้าท่านใด มองหาอยู่นะครับ แวะเข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันเลยนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นนะครับ สอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์เข้ามาก่อนได้นะครับ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับ เป็นเบอร์โทรเล็กเลยนะครับ ลูกค้า ยังไงฝากติดตามช่องเล็กด้วยนะครับ สวัสดีครับ